สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูก็จะมานำเสนอ PowerPoint นะคะ เพื่อที่ว่านักเรียนที่ยังไม่มีเวลาเรียนนะคะ แล้วก็ไม่ว่างในช่วงเวลาที่ครูสอน หรือสุดท้ายเนี่ยเป็นเพราะว่าอินเทอร์เน็ตครูนะคะ ไม่สามารถที่จะนำเสนอหน้าจอได้อาจจะเป็นเพียงเพราะว่าโน้ตบุ๊กครูมีปัญหาเนาะ คราวนี้เราก็จะมาเริ่มในส่วนของเนื้อหาบทเรียนในวันนี้กันนะคะ ซึ่งเราก็ยังต่อเนื่องในหน่วยที่สามนะคะ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับตารางอาหารและ เนาะ จากนั้นนะคะ ใบงานเนี่ยเรามาทบทวนงานที่แล้ว ใบงานที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คืออะไร ใบงานที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือใบแรกเนี่ยเป็นสูตรการคำนวณนะคะ ใบที่สองก็คือพลังงานของตนเองนะคะ สามของเพื่อน ใบงานที่สี่ของผู้ปกครองคนแรก ใบงานที่ห้าของผู้ปกครองคนที่สอง ในห้าใบงานนี้คืออันไหนก็คือตัวนี้นะคะ ในห้าใบงานนี้ก็คือตัวเนี้ย ตัวที่มันเป็นหน้า บี อี อี เนี่ยนะคะ ที่ต้องหาค่า เอ เอฟ ไอ เอฟ เนี่ยนะคะ อันนี้ห้าใบงานนี้จะต้องทำแบบนี้แต่ทำของหนึ่ง สอง สามนะคะ ต่อไปสัปดาห์ที่สอง จะเป็นใบงานที่หก เจ็ด แปด เก้า เนาะ ซึ่งตัวใบงานหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาของใบงานก็จะเป็นลักษณะที่ว่าการหาแคลอรี่กับกรัมเนาะว่าต้องการคาร์โบกี่แคลคิดเป็นกี่กรัม ต้องการโปรตีนกี่แคลคิดเป็นกี่กรัม ต้องการไขมันกี่แคลคิดเป็นกี่กรัมนะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องหาของตนเองของเพื่อนของผู้ปกครองคนที่หนึ่งแล้วก็ผู้ปกครองคนที่สอง มาสัปดาห์ที่สามเมื่อกี้นี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ใบงานที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ซึ่งตัวเนี้ย จะยากหน่อย จะต้องลบเยอะมากนะคะ เพราะว่ามันไม่ลงตัว เรามาดูกันว่ามันยากยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยครูให้นักเรียนท่องตารางเนี้ยนะคะ ท่องตารางที่มันเป็นตารางอาหารแลกเปลี่ยนนะคะ ถ้านักเรียนจำตารางนี้ได้ จะทำให้นักเรียนทำใบงานที่สิบถึงสิบสามนี้ได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าพอเราจำได้เสร็จเราจะนึกนึกได้เลยว่า เอ๊ะ เราต้องเอานมพองมันเนย นมขาดมันเนย หรือว่านมธรรมดา นะคะ กินผักหมวดขอผักขอให้พลังงานเท่าไหร่ นักเรียนจะรู้เลย คือจะสามารถใส่ตัวเลขได้โชว์ๆเลย แต่ถ้ายังจำไม่ได้ก็สามารถดูเทียบเคียงไปได้เรื่อยๆนะคะ ในบทเรียนของวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องนี้กันนะคะ เมื่อเราหา บี อี อี ออกมาแล้วนะคะ เราก็จะมาแยกกรัม ใช่ไหมคะว่าโปรตีนกี่กรัม คาร์โบกี่กรัม ไขมันกี่กรัม พอเราแยกกรัมเสร็จแล้วก็จะมาเริ่มที่คนแรกเลยค่ะ เริ่มที่ตัวเองก่อนนะคะ ใบงานเนี้ยเริ่มที่ตัวเองก่อน จากการคำนวณเนี่ยจากตัวอย่างเนี่ยนะคะ พลังงานของคนคนหนึ่งเนี่ย จากการแทนค่าในสูตรของ บี อี อี คูณ เอ เอฟ คูณ ไอ เอฟ ไปแล้วเนี่ยสรุปว่าบุคคลเนี่ยมีความต้องการพลังงานต่อวันคือ เก้าร้อยสี่สิบ กิโลแคล ซึ่งต้องนำมาแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนั่นก็คือส่วนที่ได้รับสารอาหารทั้งสามชนิดนะคะ นั่นก็คือคาร์โบโปรตีนและก็ไขมันนะคะ จากนั้น เราจะมาดูกันว่ามันไปต่อกันยังไงในใบงานตัวถัดมานะคะของหนึ่งคนนะคะ ก็เราก็จะมาเห็นว่าสิ่งแรกที่เราต้องคำนวณก็คือหมวดแรก หมวดนม นมมันจะมีอยู่สามนมด้วยกันนะคะ นมธรรมดานะคะ นมพร่องมันเนย แล้วก็นมขาดมันเนยนะคะ ปริมาณ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรนี้ก็คือ หนึ่ง ส่วน นะคะ ถ้านักเรียนกำหนดให้กิน สอง ส่วนค่ะนี้ ตัวที่จะดีดขึ้นก็คือคาร์โบ คาร์โบมี สิบสอง ใช่ไหมกิน สอง ส่วนก็เลยเป็น ยี่สิบสี่ โปรตีนมี แปด กิน สอง ส่วนก็เลยเป็น สิบหก ไขมันมี สาม นะคะครูเลือก skim milk นะคะ ฉะนั้นไขมันก็จะเป็น สาม สาม สอง ก็เป็น หก โดยมีพลังงานอยู่ที่ เก้าสิบ นะคะ เราก็จะเป็น เก้า สอง สิบแปด นั่นเอง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ หมวดนมเสร็จแล้วต่อไปหมวดผัก หน้าต่อมาหมวดผักมาหรือยัง หมวดผักนี้เลือกผักกอผักขอ เราเลือกตอนนี้เราเลือกไม่ได้นะคะ เพราะว่าผักขอนี่กินยังไงก็ไม่มีพลังงาน ฉะนั้นเราจะไม่นำมาคำนวณ นักเรียนจึงจำเป็นจะต้องเลือกใช้แค่ผักขอเท่านั้น ซึ่งหนึ่งส่วนมันจะปริมาณ ห้าสิบ กรัมถึง เจ็ดสิบ กรัม ซึ่งมันไม่ถึงขีดนะคะ นักเรียนไม่ถึงขีด หนึ่งร้อย กรัมมันคือ หนึ่ง ขีดเนาะ คราวนี้ หนึ่ง ส่วนมันคือ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กรัม ฉะนั้นเมื่อผัก นะคะ ผักขอ ครูกำหนดให้เป็น สาม ส่วน เอามาดูว่าผักขอ สาม ส่วนมีคาร์โบเท่าไหร่ คาร์โบ หนึ่ง ส่วนเป็น ห้า ถ้าเราเลือกผักขอ สาม ส่วนก็จะเป็น สิบห้า นะคะ คาร์โบก็จะเป็น สิบห้า ผักขอมีโปรตีนไหม มีนะคะ มันคือ สอง นั่นเอง แต่เราให้ทาน สาม ส่วน เราก็เอา สามมาคูณสอง มันก็เป็น หก โอเคนะคะ ผักขอไม่มีไขมัน ฉะนั้นช่องไขมันจะถูกขีดละเอาไว้นะคะ และผักขอมีพลังงาน ยี่สิบห้า กิโลแคล เราทาน สาม ส่วน ยี่สิบห้า คูณ สาม ได้ เจ็ดสิบห้า นะคะ ต่อมา เป็นการคำนวณข้าวแป้งตัวสุดท้าย ซึ่งในการหาข้าวแป้งเนี่ย นักเรียนจะต้องเอ่อ ดูว่าเราใช้คาร์โบทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ ในนี้เราคำนวณมาว่าเราใช้ หนึ่งร้อยห้า ใช่ไหมคะ คราวนี้เราใช้ไปแล้วก็คือใช้ในส่วนของที่มันเป็นนม ใช้ในส่วนที่เป็นผัก แล้วก็ใช้ในส่วนที่เป็นผลไม้เนี่ยใช้ไปแล้วเนี่ย คาร์โบนะคะใช้ไปจำนวน หกสิบเก้าด้วยกัน สามตัวนี้รวมกันคือเราใช้ไปแล้วหกสิบเก้า ที่เราต้องการคือหนึ่งร้อยห้าเอาหนึ่งร้อยห้ามาลบกับหกสิบเก้า นะคะได้สามสิบหก จากนั้นสิบห้านี่คืออะไรสิบห้าตัวนี้คือ ข้าวแป้งหนึ่งส่วน นะคะมีคาร์โบอยู่สิบห้า ฉะนั้นเราก็เลยเอาคาร์โบที่เราเหลืออยู่เนี่ยสามสิบหกเนี่ยหารด้วยสิบห้า โชเชชับหารเสร็จเรียบร้อยเหลือ สองจุดสี่ สองจุดสี่ นักเรียนจะใส่เป็น สองจุดสี่ ตรงนี้ได้ไหมคะครูใส่ได้แต่พอนักเรียนเลือกปริมาณ สองจุดสี่ ส่วนแล้วเวลานักเรียนไปแบ่งเป็นมื้ออาหาร จุดสี่ส่วนนักเรียนจะเอามาจากไหน นั่นเองนะคะประเด็นที่มันจะยากมาอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นถ้านักเรียนยอมขาดยอมเกินหรือจะยอมใส่ สองจุดสี่ ได้ไม่ได้นะคะครูก็ไม่ซีเรียสใส่ได้ถ้าให้พลังงานถ้าสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วพลังงานเราไม่ลงตัวเราก็ใส่ได้เลยเพื่อความลงตัวนะคะเพื่อความเป๊ะนะคะ จากนั้นเราก็มาดูว่าพอสามสิบหกหารสิบห้าแล้วมันได้ สองจุดสี่ นะคะครูจึงปัดสี่ทิ้งนะคะก็เหลือสองเนาะเรามาดูหน้าต่อไปค่ะ ข้าวแป้งเราเป็นสองส่วนเนาะนักเรียน ในการเลือกข้าวแป้งครูเลือกสองส่วนมาดูคาร์โบมันขึ้นเท่าไหร่ สองส่วนข้าวแป้งมีคาร์โบอยู่สิบห้านะคะใช้สองส่วนคาร์โบก็เป็นสามสิบ นะคะโปรตีนมีสองใช้สองส่วนก็เป็นสี่ ไขมันมีหนึ่งใช้สองส่วนก็เป็นสองนะคะ แปดสิบกิโลแคล นะคะข้าวแป้งให้แปดสิบกิโลแคลเราใช้สองส่วนก็เป็นร้อยหกสิบ แปด สอง สิบหกเนาะ คราวนี้เราก็จะมาหา โปรตีนตัวสุดท้าย นักเรียนสังเกตนะคะว่าโปรตีนเนี่ยมันไม่มีคาร์โบถูกไหม ใช่ไหมโปรตีนไม่มีคาร์โบใช่ไหมอ่าจากนั้นเรามาดูเนื้อสัตว์นะคะเนื้อประเภทกคือเนื้อไม่มีไขมันเลยนะคะ เนื้อไขมันน้อยประเภทขอประเภทคอคือไขมันปานกลางประเภทงอก็คือไขมันสูงเนาะ จากนั้นถ้านักเรียน มาสังเกตดูนะคะว่าเราใช้โปรตีนแปดสิบสองกิโลแคล เราต้องการแปดสิบสองกิโลแคล เราใช้ไปแล้วสิบหกจากนมใช้ไปแล้วหกจากผักใช้ไปแล้วสี่จากข้าว ใช้ไปทั้งหมดแล้วยี่สิบหก นะเอามา ลบกับแปดสิบสองมันก็จะเหลือห้าสิบหก เราเอามาหารกับเจ็ดทำไมถึงหารกับเจ็ดเพราะว่า เนื้อสัตว์นะคะ มีโปรตีนอยู่ที่เจ็ดเนาะเราก็มาหารดู พอหารเสร็จแล้วมันก็เจ็ด แปด ห้าสิบหกลงตัวเลยแปดนะคะ พอดีเป๊ะๆเลยนะจำไว้นะว่าเรามีเนื้อสัตว์คือแปดส่วนนะคะ มาดูกัน เนื้อสัตว์เราแปดส่วนไหม พอเราเลือกเนื้อสัตว์แปดส่วนเราควรให้กินเนื้อสัตว์ไขมันอะไรดีนะคะ ไขมันไม่มีเลย หรือไขมันน้อย หรือไขมันปานกลาง หรือจะเป็นไขมันสูง จะสังเกตว่าการเลือกเนื้อที่มีไขมันที่สูงขึ้นเนี่ยจะทำให้พลังงานสูงขึ้นด้วยนะคะ เมื่อเรารู้ว่าพลังงานเราสูงหรือไม่สูงเนี่ยเราสามารถเพิ่มหรือลดตัวนี้ได้นะคะ ว่าเราจะใช้ไขมันหนึ่ง ไขมันสาม ไขมันห้า หรือไขมันแปดนะคะ แล้วแต่เรา อันนี้ครูเลือกไขมันหนึ่งนะคะ ไม่อยากกินไขมัน อ่า พอเราเลือกไขมันที่เป็นเนื้อที่ไม่มีไขมันเลยนะคะ หนึ่งส่วนมันสามสิบกรัม แต่เราให้ทานแปดส่วนนะคะ นักเรียนก็ต้องเอาแปดไปคูณสามสิบกรัมนะ ตอนนักเรียนทำกับข้าวนะ ก็คือเนื้อของนักเรียนก็จะต้องมีแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ เนื้อนักเรียนก็จะสองร้อยสี่สิบกรัม ก็คือคุณต้องซื้อเนื้อ สองจุดสี่ ขีด อ่า นะคะ คราวนี้พอเรามีแปดตรงนี้นะคะ เราก็จะมาดูคาร์โบ คาร์โบเรามีไหม เนื้อสัตว์ไม่มีนะคะ โปรตีนเรามีไหม โปรตีนเราเลือกที่เจ็ดนะคะ เจ็ด แปด ห้าสิบหกนะใช้มาแล้วนะคะ แล้วก็ไขมันนะคะ ก็คือแปดส่วนก็เลือกไขมันแค่หนึ่งเนาะ เป็นแปด จากนั้นพลังงานคือสามสิบห้า แล้วสามสิบห้าคูณแปดก็สองร้อยแปดสิบนะคะ คือตัวนี้ ตัวสุดท้ายที่เราจะคำนวณนั่นก็คือไขมันเนาะ การคำนวณไขมันก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนช่องคาร์โบแล้วก็โปรตีนก็คือที่ใช้ไปแล้วเท่าไหร่ นี่เราใช้ไปแล้วสิบหก เรามาลบกับยี่สิบนะคะ แล้วก็มาหารด้วยห้า ได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปด มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ ครูตีหนึ่งส่วนและหน้าสุดท้ายของเราก็คือ การทานไขมันหนึ่งส่วนให้ไขมันห้านะคะ แล้วก็ให้พลังงาน สี่สิบห้า กิโลแคล จากนั้นเรามาดูกันค่ะว่าที่เราคำนวณไปเสร็จเรียบร้อยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือคาร์โบเราเนี่ยเราต้องการหนึ่งร้อยห้าแต่เราได้เก้าสิบเก้าเนาะ โปรตีนเราต้องการแปดสิบสองเราได้แปดสิบสองเป๊ะเลยนะคะ ไขมันเราต้องการยี่สิบเราได้ยี่สิบเอ็ดเกินมาหนึ่งไม่เป็นไรนะคะ พลังงานทั้งหมดเก้าร้อยสี่สิบแต่เราคำนวณได้แปดร้อยหกสิบถามว่าอันนี้ได้ไหมคะครู บอกตามตรงนะคะเก้าร้อยสี่สิบลบแปดร้อยหกสิบเหลืออยู่ตั้งแปดสิบกิโลแคลซึ่งนักเรียนจะต้องหาใหม่ค่ะ นะคะ เพราะว่าอะไรเนี่ย แปดสิบ กิโลแคลนี่ถือว่าห่างไกลกับความต้องการพลังงานอยู่นะคะ บวกลบได้ไม่เกิน ห้า หรือ สิบ หรือ ยี่สิบราวๆนี้เนาะ แล้วก็ตัวคาร์โบเนี่ยยังหลุดมาเยอะอยู่นะคะ ยังคำนวณได้แค่ เก้าสิบเก้า เนาะ จริงๆต้องการตั้ง หนึ่งร้อยห้า เนี่ยนะคะ หรือถ้ามันพังจริงๆ นักเรียนต้องเริ่มไปกำหนดตั้งแต่หน้าแรกใหม่ <laughs> นะคะ กำลังใจให้นักเรียนทุกคนนะคะ หวังว่า จบการนำเสนอนี้แล้วจะนักเรียนทุกคนจะพบคำตอบที่ใกล้เคียงเร็วๆนะคะ